星期一วันจันทร์
上课。
起立
你好，
你好老师。
你们好，请坐。
今天我们学习中国家庭作业和教室。明天
来老师
的谈话，谢谢。
下课。วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาจีนกัน แต่ก่อนเรียนคุณครูก็จะขอสั่งการบ้าน ให้นักเรียนกลับไปแปลบทสนทนามา แล้วก็มาส่งพรุ่งนี้นะคะจ้ะเลิกเรียนได้ค่ะ
起立。谢谢老师，再见。โอ้ยขี้เกียจทำการบ้านอ่ะ 星期二วันอังคาร ลาออก 你好，学生，给他作业了吗？谁不会问？今天有作业，学生记得正时150下星期四。
สวัสดีวันอังคารนะคะนักเรียน ก็เมื่อวานครูสั่งการบ้านภาษาจีนไป วันนี้ก็ขอให้เอามาส่งกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ส่งภายในวันนี้จะโดนหักคะแนน แล้วก็วันนี้ครูก็มีการบ้านภาษาอังกฤษให้อีกการบ้านหนึ่งนะ ให้นักเรียนไปจำคำศัพท์มา100คำ แล้ววันพฤหัสครูจะสอบเขียนตามคำบอก โอเคไหมคะ
ครูค่ะยังไม่ทำการบ้าน
ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยส่งครูก็ได้
จะโดนกัดคอนะ เสียงเขาทีแรกโดนอีกรอบ
星期三
วันพุธ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เป็นวันพุธนะ ครูจะให้การบ้านอีกวิชาหนึ่ง อยากได้กันไหม ไม่เป็นไร วันนี้ครูจะให้การบ้านภาษาไทยนะคะ เอากลับไปทำด้วย เป็นแบบฝึกหัด10ข้อ
今天我作业很多，有泰文。
โอเคค่ะ เลิกเรียนได้ 下课
谢谢老师，老师再见。
จ้ะเดี๋ยวเวลาว่าง
明天的请问
นะ
做什么？你的作业做完了吗？明天要作业。
ฮัลโหลน้ำการบ้านเสร็จยังส่งพรุ่งนี้นะ ยังไม่เสร็จเลยอ่ะเราขอเล่นเกมก่อนนะ พูดเรียกร้องความสนใจ ฮัลโหล
ฮัลโหลนะวันศุกร์ว่างเปล่าไปห้างสรรพสินค้ากัน เออของลดราคาเยอะมากเลยอะ
โอเคพอดีแล้วว่า
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
声音的手机在思想，声音的手机腿常响啊。喂，请问这星期五你有空吗？我想请你去商场，我听说在哪有很多的。可以，我有空再见。在学校วันรุ่งขึ้นณที่โรงเรียน
最后一天要上课了，วันสุดท้ายของการรับประโยค 跑步几个还没毕业。
คือเรายังไม่จบพร้อมเพื่อนเลยอ่ะ
朋友认真，有认真学习，毕业了。สุดท้ายนะคะ เพื่อนของน้ำตั้งใจเรียนจนได้รับใบปริญญาจบแล้วค่ะ
这里所不能急的事情แปลว่า การทำงานที่ยากลำบากจะต้องมีความบากบั่น ภาคเพียรอุตสาหะ ซึ่งเหมือนกับการเรียน ถ้าไม่ขยันในการเรียนก็จะไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ เสียเสีย。